พอดีว่าวันนี้แบมสนใจอะค่ะ อยากจะมาดูเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ สิบ เอ็ม ศูนย์
จุดเด่นที่ออกมาใหม่จะเป็นตัวปั๊มไฮดรอลิกค่ะ ที่มันดูใหญ่ขึ้น
อืม ดูกว้างขวางมากพี่มิ้นคะถ้าแบบว่าไปแบบนั่งรถคันเก่าๆอ่ะ บางทีมันอึดอัดแต่คันนี้คือแบบกว้างขวางมาก คือสนใจมากเลยทีเดียวค่ะนะในเรื่องของแบบการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นพวกแบบแรงขึ้นแล้วก็ห้องกว้างเออที่สำคัญเบาะนั่งสบายมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KOMATSU ชวนชักพักก่อนนะคะ พบกับแบมเช่นเคยนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่แบมบอกว่านะคะจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ศูนย์บริการโคมัตสึสาขานวนคร งั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เราไปเยี่ยมชมกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแบมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่โจใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
กี้พี่มิ้นบอกว่าให้พี่โจพาแบมไปเยี่ยมชมศูนย์ว่างว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับได้ครับผม
งั้นเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราไป
โอเค
เดินไปชมตรง
ค่ะ
คลังอะไหล่ของเราก่อนละกันครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้คือคือคุณแบมเป็นลูกค้าใหม่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ วันนี้แบมจองไปแล้วด้วยเออ
ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลังอะไหล่ของเรากันนะครับ
อืม
จะได้เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ
ได้ค่ะแล้วสมมุติถ้าแบมอะสนใจว่าอยากจะซื้ออะไหล่ที่นี่เขามีจำหน่ายด้วยไหมคะ
ครับ มีครับมีจำหน่ายที่นี่ได้เลยครับสามารถขับรถเข้ามาซื้อที่ศูนย์ตรงนี้ได้เลยครับผม
โอ้ก็คือสามารถเข้ามาใช้บริการได้ที่ศูนย์นวนครตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
บ้านแบมอยู่ใกล้ตรงนี้เลยค่ะคลองเจ็ดเนี่ยอ๋อ
ใช่ อ๋อใกล้เลยครับผม ครับนี่เป็นคลังอะไหล่ของทางศูนย์นวนครครับคุณแบม้
โอ ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ
นี่อย่างนี้ถ้าแบมจองเจ้าตัว พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ สิบ เอ็ม ศูนย์ ตัวนี้ก็คือสามารถมาซื้ออะไหล่ได้ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทางเรามีเอ่อบริการอะไหล่รออยู่ทางนี้แล้วครับผม
โอ้โห แต่ว่าแบมเพิ่งจองไปเอง เพิ่งซื้อไปเอง ในบริการหลังการขายนี่ทางศูนย์บริการมีอะไรให้บ้างหรือเปล่าเอ่ย
คือหลังการขายของเราเนี่ยจะมีเอ่อ B Connect แถมไปกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ
อื
ที่จะถึงจะถึง
ม
เจ็ดพัน ชั่วโมง
ว้าว
นะครับก็คือช่าง พี เอ็ม เราเนี่ยจะเข้าเปลี่ยนถ่ายให้ให้ฟรีถึงถึง
ค่ะ
เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับเข้าทุก ห้าร้อย ชั่วโมง
อุ๊ยดีจริงๆอย่างนี้แบมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาศูนย์บริการหรือว่ามาซื้ออะไหล่ไปเปลี่ยนเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับไม่จำเป็นครับเพราะว่าถ้าช่างเราเข้าตรวจเช็ครถแล้วเนี่ยทางผมเนี่ยก็จะแจ้งคุณแบมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ อืมอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ
นะครับ
แล้วนอกจากนี้ถ้าสมมติว่าแบมหมดอายุประกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วแบมสามารถที่จะสามารถซื้ออะไหล่ได้ที่ไหนได้บ้างคะ
อ่าถ้าเครื่องจักรหลังจากหมดประกันแล้วนะครับทางโคมัตสุอะครับจะมีแพ็กเกจก็คือเป็น พี เอ็ม Contact นะครับเพื่อที่จะเสนอให้ลูกค้าต่อ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจะรับบริการเหมือนเหมือนกับ B ใน B Connect เหมือนเดิม
อุ๊ยอันนี้ดีมากๆเลย และนอกจากนี้ก็คือสามารถมาสั่งซื้ออะไหล่ได้ที่นี่ด้วย
ครับ ได้ครับ
แล้วนอกจากที่สมมุติถ้าแบมไม่สะดวกที่จะมาซื้อที่ศูนย์บริการนี่แบมสามารถที่จะเอ่อติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อได้ทาง call center ได้เลยครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วมีบริการส่งด้วยไหมคะ
ส่งให้ฟรีครับในพื้นที่จังหวัดปทุมนนท์พระนครศรีอยุธยาครับ
อุ๊ยดีเลย เพราะว่าแบมอยู่แค่ตรงคลองเจ็ดคลองแปดตรงนี้เอง
ได้เลยครับไม่ไกลกันเลยครับส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีหรือเปล่าคะ อุ๊ยดีเลย นี่ชอบมากเลยนะคะส่งฟรีของฟรี
ครับ ครับ
<laughs> บริการหลังการขายดีมากเลย เออพี่โจ้คะ
ครับ
แบมเนี่ยเห็นแถวบ้านอ่ะเขาใช้เครื่องจักรที่มีอายุการใช้งานมากแล้ว ไม่ทราบว่าทางศูนย์บริการของโคมัตสึเนี่ยเขามีเอ่อการบริการหลังการขายอะไรบ้างคะ
คือเครื่องจักรที่มีอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับทางเราจะเอ่อเข้าไปตรวจเช็คให้ลูกค้าอยู่ตลอดตลอดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ครับในส่วนของการซ่อมของลูกค้าเนี่ยถ้าเครื่องจักรเนี่ยมีความเสียหายมากขึ้นเนี่ยก็สามารถนำรถเข้ามาที่ศูนย์ของเราได้เลย
อืมก็คือสามารถเข้ามาที่ศูนย์บริการนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
แสดงว่าที่ศูนย์นี้ต้องมีศูนย์บริการซ่อมใช่ไหม
มีครับผมมีเบเบสำหรับซ่อมเครื่องจักรอยู่แล้วครับ
งั้นพาแบมไปดูหน่อยได้ไหมคะอยากเห็นมากเลย
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเบซ่อมกัน
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
โอ้ย ใหญ่มากเลยนะคะในนี้
ใช่ครับทางเราเป็นเอ่อเป็นเบที่เปิดขึ้นมา
อืม
รองรับเครื่องจักรที่มีอายุสูงๆนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถนำรถเนี่ยเข้ามาซ่อมที่เราได้เลยนะครับ
โอ้โหแล้วในนี้มีอะไรบ้างคะพี่โจ
ในนี้ก็คือมี overhead crane นะครับที่
อืมเหรอคะ
ใช้ยกชิ้นส่วนเครื่องจักรที่มีน้ำหนักมากนะครับ
อื
แล้วก็มีเครื่องเจาะเครื่องเจียร์นะครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆปั๊มลมเครื่องมือวัดนะครับทางเรามีหมดครับ
ม อืม อุ๊ยแบมตัดสินใจถูกจริงๆเลยนะคะที่เรียกโคมัตสึเนี่ย
ครับ
ทั้งการบริการแบบครบวงจรแบบนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะเอ๊ะแต่ว่า พี่มิ้นน่าจะทำเอกสารครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวแบมอาจจะต้องกลับไปที่ออฟฟิศเหมือนเดิมวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่โจ้นะคะที่พาเยี่ยมชมศูนย์บริการรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
ได้
แล้วก็อย่างที่บอกกันไว้ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นเยอะเลยแต่ว่ายังไงต้องขอขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะคะ
ได้ครับยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะแบมก็ได้พาทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมที่ศูนย์บริการโคมัตสึนวนครกันเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าทุกท่านจะชอบเหมือนแบมนะคะและพิเศษเหมือนเคยค่ะนะคะสำหรับเดือนนี้กับโปรโมชั่นของโคมัตสึสาขานวนครเราก็มีโปรโมชั่นสำหรับรถใหม่แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้อะไหล่นะคะกับโปรโมชั่นตามนี้เลย
PC หนึ่งร้อยสามสิบ สิบ เอ็ม ศูนย์ ราคา Platinum Package สามล้านสามแสนบาท พร้อมการรับประกัน ห้า ปี ฟรี พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมง พิเศษสุดๆ ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ฟรีบุ้งกีหนึ่งลูก เปลี่ยนฟันไม่อั้นตลอดการรับประกัน และการันตีเมื่อนำกลับมาเทิร์น ให้ราคาสูงสุด หนึ่งล้านสี่แสนบาท รีบหน่อยนะคะ เพราะมีจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย คันเท่านั้น PC สองหนึ่งศูนย์ สิบ เอ็ม ศูนย์ ราคา Platinum Package สี่ล้านสองแสนบาท พร้อมการรับประกัน ห้า ปี ฟรี พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมง พิเศษสุดๆ ฉลองครบ หนึ่งร้อย ปี ฟรีบุ้งกีหนึ่งลูก เปลี่ยนฟันไม่อั้นตลอดการรับประกัน รีบหน่อยนะคะ เพราะมีจำนวนจำกัดแค่ สองร้อยสิบ คันเท่านั้น
และใครที่สนใจอยากจะโทรสอบถาม call center เราก็มี call center ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สอง สอง สี่ ห้า ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณติดตามคลิปของเรา และสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมที่ศูนย์บริการของโคมัตสึสาขานวนครแล้วนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เอาคลิปนี้มาให้กับเจ้าหน้าที่คุณก็จะได้รับหมวกที่แบมใส่แบบนี้เลย สวยไหมคะ อย่าลืมนะคะ เรามีจำนวนจำกัดค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลย แล้วก็รับสิทธิพิเศษ เฉพาะที่ศูนย์บริการของโคมัตสึสาขานวนครเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดหน้าที่ของแบมแล้ว ครั้งหน้าแบมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกันที่ไหนต้องรอติดตามหลังวันหวยออกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แบมและรายการ KOMATSU ชวนชักพักก่อน ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ